You and I could paint the sky together as the world goes by. We'll go on forever. Look into my eyes. Look into my eyes. Look into my eyes. Eyes are the windows to the soul. Look into my eyes. Eyes, oh, you know there is no surprise. Eyes, because love is plain to see. Look into my eyes. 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 Look into my eyes.
Truth is truth, and time.
ค่ะสำหรับเครื่อง Kuron Cleansing Brush นะคะชามก็รู้สึกว่าเป็นนวัตกรรมล้างหน้าที่แปลกใหม่มากๆเลย แล้วก็หลังจากที่เห็น VTR โฆษณาของเขาแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะลองใช้ดูบ้างอะค่ะเพราะว่าเวลาที่บางคนคิดว่าล้างเครื่องสำอางออกสะอาดแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วถ้าใช้ตัวช่วยอันนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าไปถึงแบบทุกซอกทุกมุมของใบหน้าเราค่ะ ซึ่งก็จะทำให้หน้าเราสะอาด แล้วก็มันจะลดเรื่องสิวแล้วก็ รอยอะไรต่างๆด้วยค่ะ
ก็คิดว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะที่ดีค่ะในเรื่องของการดูแลผิวหน้ามากขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่ง กวางคิดว่าคนที่แบบแต่งหน้าทุกวันอย่างของกวางหรือว่าอย่างสาวๆเนี่ยก็คงจะแบบมีปัญหาในเรื่องของการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยค่อนข้างยากอาจจะแบบว่าต้องล้างหลายครั้งนะคะแล้วก็ใช้การถูโดยนิ้วมือเนี่ยจนแบบผิวหน้าเนี่ยแบบอาจจะแบบแดงแล้วก็แพ้ได้ง่ายนะคะก็คิดว่าดีค่ะที่ว่ามีแปรงเนาะมาช่วยอีกอย่างหนึ่งให้ใบหน้าของเรานั้นแบบดูดีอยู่เสมอนะคะแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับนวัตกรรมการล้างหน้าเนี่ยคือออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สาวไทยหลายคนเลย เพราะว่าเชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนเนี้ยใครๆก็อยากจะแต่งหน้าอยากจะลงรองพื้นแน่นๆอยากจะสวยออกจากบ้านแต่ปรากฏว่าตอนล้างหน้าจะมีปัญหาเพราะว่าล้างไม่เกลี้ยงพอล้างไม่เกลี้ยงปึ้งเกิดปัญหาผิวขึ้นมาสิวขึ้นผดขึ้นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นการที่ Kuron คิดนวัตกรรมล้างหน้าเป็น brush ขึ้นมาอย่างเงี้ยแย่ว่า work มากเลย เพราะว่าบางทีถ้าเราล้างหน้าด้วยวิธีปกติด้วยมือเราอย่างเงี้ยมันไม่หมดอ่ะนึกออกป่ะว่าหน้าเรารูขุมขนเยอะขนาดไหนใช่ไหมมันต้องหมุนสัก 350 รอบต่อนาทีอย่างเงี้ยเออมันถึงจะหมดนะคะ
คือเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ทุกอย่างมันต้องมีตัวช่วยอะจะแต่งหน้าก็ต้องมีแปรงใช่ไหมดังนั้นจะล้างหน้ามันก็ไม่ผิดแล้วก็มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่จะมีตัวมาช่วยในการแบบว่าล้างหน้าให้สะอาดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยเคยล้างหน้าสมัยก่อนแพ้เครื่องสำอางเพราะว่าล้างหน้าไม่สะอาดแล้วมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรอะซิลิโคนหรือว่าเป็นตัวเคลือบที่ทำให้แบบล้างออกยากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้ามีอะไรที่สามารถจะช่วยให้เราล้างได้สะอาดแล้วก็แบบเป็นการป้องกันไม่ให้แพ้เครื่องสำอางอีกนะฉันทำทุกอย่าง
อ๋อการล้างหน้าด้วยมือเนี่ยนะคะก็คือว่ามันสามารถที่จะล้างได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเราผลักดันสิ่งสกปรกกลับลงไปในผิวบ้างนี่คือความรู้สึกพิมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการที่แต่งหน้าเยอะๆในบางวันที่ต้องมาออกงานเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัว cleansing brush เนี่ยมันเหมือนมันช่วยปั่นให้ความสกปรกเนี่ยมันหลุดออกมาจากรูขุมขนเพราะว่าแปรงเขาเนี่ยเล็กมากเลยอะค่ะขนแปรงเล็กมากๆ
ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้เราล้างหน้าได้สะอาดมากขึ้น รู้สึกถึงความสะอาดที่มากกว่าการล้างหน้าปกตินะคะ ที่สำคัญเป็นนวัตกรรมที่ทำเรารู้สึกสนุก ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยการล้างหน้าเป็นเรื่องยุ่งยากอะค่ะ